นี่ก็ปักหลักนะครับ ทางนู้นนะครับผม
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองท่านนาด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายอุตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
เอาแบงค์ได้ไหม
ลงไหว
ฮะ
เอาแบงค์
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
เอาแบงค์เอา
มีความสุขละแม่นทุ่งผาเงินล้านละแม่นลุนติง
เอาแบงค์ไปกันหมด
ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยงาม
สวยงามครับนะก็เป็นการรำนะครับ เสียบเสียบลุงเสียบลุง
เครื่อง เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องครับ
เดี๋ยวปลาเสียบ อืม
สาย สายพ่นเลย
ลุงไม่ลุง เอาวะ เข้าเข้าเข้า
ต้องกดปิดก่อนนะ ใช้ไอโฟนเข้ามาแล้ว
นิ้ววันทาขอขมา
ชัดมากเลย
องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ไม่เอาลูก อยากได้ช็อตลุงอุ้มน้อง
โอ้ยน้อ ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาทุกปองดอกทำกัน อ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำลอง โอ้ยน้อจะลงบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนต์มองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานอยู่สิลำลง ขอให้หงหงใจ ลูกแลบไหลอยามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดวงเจ้า จงเอา พุทธองค์ ผ่านเอ้ยเจ้าเอ้ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแหงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ย ตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอม ขอทอง สรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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  ให้ยะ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  ให้ยะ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 
ครับงดงามมากนะครับเป็นการรำนะครับ ลุงพลนะครับเดี๋ยวจะให้ลุงพลเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงพลกล่าวขอบคุณอีกทีนึงเดี๋ยวเพราะว่าจะขอ ตัวแทนแต่ละหมู่บ้านนะครับอวยพรให้ลุงพล นะครับทุกหมู่บ้านแต่ว่าเราเอาในร่มดีกว่าเพราะมันร้อนนะครับ เอาเข้ามาในร่มดีกว่าเนาะนะครับ คงจะ พอดีมีผู้นำมาด้วยคงจะขอเชิญทางหมู่บ้านสรศรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นางรำด้วยนะครับกล่าวนะครับอวยพร
ไปพี่นนท์อย่าไปนู่น พี่นนท์ไป
บ้านนะครับที่เดินทางมา รำนะครับอวยพรให้กับ ลุงพลป้าแตนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน ประชาสามัคคีก็มาใช่ไหมครับ แล้วก็ สารสีห้วยน้ำเที่ยงแล้วก็จำปาดง จำปาดงเหนือ นะครับที่ คุณละคำมาด้วยไหมครับ คุณละคำไม่ได้มานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกๆนางรำนะครับไม่ว่าจะเป็น นางรำเด็กด้วยนะครับที่มารำอวยพรให้วันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับในการ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมารำ อวยพรให้กับลุงกับป้านะครับ
อ่าอ่า วันนี้จริงๆมาเยอะมากเลยก็ไปศรีนครนครพอดี ก็ ขอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาเลยตั้งแต่เราย้ายเข้ามาแล้วก็ เข้าขอบ้านเลขที่แล้วก็ มีกิจกรรมอะไรต่างๆ การที่ต้องขอบคุณแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันนี้ผลการตัดสินยังไม่ออกเลยแต่ทุกคนพร้อมใจจะมารำให้อวยพรให้ลุงกับป้าก็ขอบคุณมากๆค่ะไม่แปลกที่ลุงจะน้ำตาซึมวันนี้เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แค่ปีห้าเดือนนะคะปีห้าเดือนแล้ว เรายังไม่รู้จักประเพณีที่เท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราเราได้รับเนี่ย มันปลื้มมากๆจากที่เดิมที่เราย้ายมากับตรงนี้เนี่ยมันแตกต่างกันมากอันนี้พูดความจริงเลยแล้วก็ ก็จะลุงปลื้มนะป้าก็ปลื้มวันนี้ไม่คิดว่าชาวบ้านจะมากันเยอะไงแล้วก็แต่เราก็ไปทำบุญแบบภาษามาก่อนแล้วเนาะทำบุญตอนเช้าแล้วแล้วก็วันนี้มาลำแดดจะร้อนหน่อยแต่ก็ทุกคนก็มาแต่งตัวสวยๆนั่นเลยเป็นความรู้สึกดีๆที่ ลุงกับป้ายูทูบเบอร์ที่มา ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมาก
ครับ
ทุกท่านเลย ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ลุงกับป้าก็ปลื้มนะคะนางรำและชาวบ้านก็ปลื้มค่ะ อ่าตื้นตันใจค่ะพูดอะไรไม่ออกก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะในนามนางรำตัวแทนชาวบ้านจำปาดงก็ขอให้ลุงชนะคดีแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง
นะครับที่เป็นคำอวยพรนะครับเป็นตัวแทนของนางรำจำปาดง
ที่บ้านติด
ติดเรียนติดเรียนครับเขาบอกอยู่เหมือนกันว่าผู้ใหญ่บ้านติดเรียนขาดไม่ได้
เรียน
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับนางรำ หมู่บ้านจำปาดงนะครับทั้งหมดวันนี้มาเท่าไหร่ครับ
สรศรีบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาทีละหมู่บ้านเพราะว่ามายืนพร้อมกันคงไม่หมดนะครับก็ได้มีนางรำแต่ละหมู่บ้านอวยพรกันครับผมขออนุญาตขอบคุณนะครับขออนุญาตขอบคุณทางลุงพลก็แล้วกันนะครับที่ร่วมกันมาวันนี้นะครับที่ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำคิดว่าจะมาทั้งหมู่บ้านละสิบคนอะไรประมาณนี้น่าจะมา